คล้ายๆกับ Alphafly เลยนะครับ สวัสดีครับ running notebook นะครับ วันนี้ก็มีรองเท้ามาส่งอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่มาจากจีนเลยนะครับ Qiaodan Flying Plaid 2.0 นะครับ ก็ซื้อช่วง 4 เดือน 4 นี้นะครับ 4,343 บาทนะครับ ก็ใช้เวลาส่งนี่ก็ประมาณ 6 วันนะครับ แพคเกจจิ้งนี่ก็โอเคนะครับ กล่องใหญ่ทีเดียวแล้วก็สามารถหิ้วได้อย่างนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ปึ้ง ที่ซื้อสีนี้เนี่ย เพราะว่าก็เป็นลายในรองเท้าที่ผมยังไม่มีสีนี้นะครับ Red Ice Blue นะครับ ก็มีเขียนว่า Plaid อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูปคนเล่นบาสอยู่ตรงนี้นะครับ First Look เลยนะครับ คล้ายๆกับ Alphafly เลยนะครับ การออกแบบของเขานะครับ ก็ตั้งแต่รุ่น 1.5 แล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เพิ่ม Energy Rebound นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าของเขานะครับ แล้วก็เป็นพื้น midsole รุ่นใหม่ของเขานะครับ ก็เป็น PEBA นะครับ มีป้ายบอกส่วนต่างๆของเขานะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมของคู่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เวลาใส่ก็อย่างนี้นะครับ ดูแล้วก็จะโปร่งสบายทีเดียวนะครับ สีนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ไอตัว insole เนี่ยก็เป็นแบบยึดติดนะครับ เป็นแบบมีกาวนะครับ ซึ่งผมก็โอเคกับ Racing Shoe นะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องถอดออกมานะครับ ดูแล้วมีความ firm นะครับ เป็นชั้น midsole ที่ firm นะครับ ดูตัว carbon plate นี้นะครับ เป็นลอนนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา มันก็จะช่วยเพิ่มในความแข็งอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการออกแบบพิเศษของเขา Outer Sole เนี่ย ถ้าดูก็สวยงามนะครับ มีสีสัน ส่วนความแข็งแรงเนี่ย แล้วก็การกันลื่นนะครับ เวลาสัมผัสน้ำซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องวิ่งทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะกันลื่นได้ดีทีเดียวเลยนะครับ จะมีส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ เต็มผืน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็แค่นี้นะครับ ไม่ได้หนามากนะครับ ตรงส่วนของ Outer Sole นะครับ ส่วน Midsole เนี่ยก็หนาทีเดียว รูปทรงเนี่ยคล้ายๆกับ Alphafly เลย แล้วก็ Upper ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ราคา 4,343 บาทก็โอเคอยู่นะครับ ตรง Heel Cup นี่ก็มีบุเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนตรงป้ายด้านในนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรบ้างนะครับ Made in China แล้วก็บอกไซส์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้บอกว่าผลิตเมื่อไหร่หรือ PO อะไรนะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะประมาณเดือนมกราคมนะครับ ดูแล้วก็ใหม่เอี่ยมทีเดียวนะครับ อาจจะเพิ่งผลิตออกมาไม่นานก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองสวมดูนะครับ Qiaodan Flying Plaid 2.0 นะครับ ในกล่องเขาก็มีเชือกแบบ anti slip อันนี้มาให้ด้วยนะครับ แต่ส่วนเชือกเดิมเนี่ยผมว่ามันก็กันลื่นอยู่แล้วนะครับ รวมถึงไอตัว eyelet ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงการร้อยของเขานี่ก็จะมีความพิเศษนะครับ ก็คือมันจะร้อยทะลุลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับ มันก็คือร้อยแล้วขึ้นก็ค่อยไขว้แล้วก็ขึ้นนะครับ anti slip เนี่ยก็จะมาอยู่ตรงส่วนปลายๆของเชือกรองเท้านี่นะครับ ก็ออกแบบดีเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ดูแล้วมันมีความกระชับนะครับ แล้วก็ใส่แบบสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับ Alphafly ก็ต้องมีการคลายเชือกให้พอดีระดับหนึ่งนะครับ ส่วนการดึงก็ต้องดึงตรงลิ้นรองเท้าซึ่งมันเย็บติดเป็นชิ้นเดียวกับรองเท้านะครับเนี่ยต้องคลายระดับหนึ่ง แต่ครั้งเดียวเราก็จะรู้ความพอดีของเราแล้วนะครับ ก็รู้สึกสบายอยู่นะ ดีเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ จากการที่ได้สัมผัสนะครับเนี่ย 10 US ของผมเนี่ยรู้สึกสวมใส่สบาย ถ้าเทียบกับ Adios Pro 4 นะครับ อันนั้นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกกระชับเลยนะครับ จะแน่นนิดนึงนะครับ First impression เลยนะครับ รู้สึกสบายเท้ามากๆเลยนะครับ แล้วก็พอดีเลยนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวก็ต้องทดลองวิ่งจริงแหละว่าเป็นยังไงนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ครับก็รู้สึก ประทับใจเลยนะครับ First impression โดยเฉพาะเมื่อได้ทดลองใส่แล้วนะครับ สำหรับ Qiaodan Flying Plaid 2.0 คู่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ทดลองวิ่งจริงได้ผลยังไงเนี่ย จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ